และนี่นะครับคือคนที่เคยฝึกงานกับผมและได้ทำงานกับผมเลย มีน้องคนนี้ มีคนนี้ มีคนนี้ มี 3 คนนี้ มีคนนี้ แล้วก็มีอีกหลายคนที่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วตอนนี้ คือมันมีอยู่คลิปหนึ่งเว้ย หลายคนดูคลิปของผมแล้วก็โกรธผมเลยเว้ยที่ว่าผมแบบไม่ให้เงินเดือนเด็กฝึกงานไม่ให้ตังค์เด็กฝึกงานเลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาให้ดูกันว่าเด็กฝึกงานของผมอะได้อะไรบ้าง และให้คุณตัดสินใจเองว่าสิ่งที่ผมทำอะถูกหรือเปล่า อย่างแรกที่จะบอกก็คือ ถ้าคุณมาฝึกงานกับผมหลักๆ แล้วมันจะมี 3 สายให้เลือก สายที่ 1 ก็คือ production สายที่ 2 ก็คือ multimedia design สายที่ 3 ก็คือ digital marketing หลักๆ มันจะมีอยู่ 3 สายนี้ รู้ไหม ผมอ่ะไม่ได้อยู่กรุงเทพ ผมอยู่ภูเก็ต หลักสูตรของโรงเรียนส่วนมากที่ภูเก็ตเขาไม่ได้สอนลึกแต่ละสายนี้ ผมต้องมาสอนเด็กใหม่จากเริ่มต้นจากศูนย์เอง เช่น ถ้าคุณเป็นเด็กฝึกงานของ Multimedia Design ปกติแล้วฝึกงานเนี่ย4เดือน เดือนแรกทั้งเดือนเลยนะ คุณก็จะได้เอาความรู้จากพี่ไปฟรีๆเลย วิธีทำ Figma เพราะว่าโรงเรียนส่วนมากอะในภูเก็ตอะเชื่อไหมโรงเรียนระดับปสปชหรือมหาลัยเนี่ยเขาไม่สอน Figma ในโรงเรียนเลย พี่ต้องเป็นคนปูพื้นฐานให้น้องเขาตั้งแต่ศูนย์เลย พี่มีคอร์สของพี่ที่ทีมงานพี่ทำไว้ก็เด็กก็เอาไปดู เดือนแรกอะพี่ก็ให้น้องอะลองทำเว็บไซต์ของตัวเขาเอง ก็คือน้องเลือกได้เลยว่าอยากทำเว็บไซต์อะไรอยากเขียนเว็บไซต์อะไรอยากทำ UX UI เกี่ยวกับอะไรน้องสามารถเลือกได้เลย แล้วงานเนี่ยมันเหมือนงานส่งอาจารย์ คืองานอะพี่เอาไปใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นงานของน้องเขาเองเป็นงานฝึกของน้องเขาพอเดือนที่ 2 เดือนที่3เนี่ยเราก็เริ่มให้ผลงานจริง ให้ลองทำผลงานจริงดู อันนี้สมมติพี่มีบริษัทพี่ถูกจ่ายงานมาชิ้นโปรเจกต์อันนึงใช่ไหมสมมติเรียกว่าโปรเจกต์ A พี่ก็จ่ายงานโปรเจกต์ A อ่ะให้ทีมงานของพี่ที่ว่าเป็นทีมงานระดับมืออาชีพของพี่เอง แล้วก็พี่ก็ให้จ่ายงานเด็กฝึกงานโปรเจกต์ A เหมือนกันอ่ะทำควบคู่ไปเลย ระหว่างเด็กฝึกงานทำกับทีมงานพี่ที่เป็นมืออาชีพทำแล้วก็มาดูกันว่าเด็กฝึกงานอ่ะจะทำได้ดีขนาดไหน พี่ก็คอยสอนไปเรื่อยๆ คอยพูดถึงว่าจิตวิทยาในการออกแบบสอน basic เรื่อยๆในการออกแบบในการ UX UI ทำให้เขาเข้าใจว่า UX UI คืออะไรจริงๆ Golden Ratio อะไรแบบนี้กฎ 60 30 10 ของการลงสีอะไรแบบนี้ ทีนี้ผลงานแบบนี้เนี่ย 95% ผลงานของเขาอะไม่ได้ถูกใช้จริง ไม่ได้ส่งลูกค้า อันนี้พี่ทำใจไว้อยู่แล้วว่าผลงาน 95% ของเขาจะไม่ได้ถูกใช้ แล้วพี่ก็บอกเขาล่วงหน้าด้วย ถ้าเปรียบเทียบอะโปรกราฟิกของพี่ใช้เวลา 3 วันในการออกแบบเว็บไซต์ full ทั้งหมด responsive ทั้งหมด แต่ว่าถ้าเป็นเด็กฝึกงานที่เพิ่งมาฝึกใหม่ๆ พี่ให้ 1 เดือนเลยในการออกแบบ มันก็มีความรู้สึกแบบ3 เดือนที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเราก็สอนเขาอย่างเดียวพอถึงเดือนที่ 4 ปั๊บเราก็มีการให้งานจริงมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร และพอถึงเดือนที่ 4 อาทิตย์ 2 อาทิตย์สุดท้าย ทางพี่เองเนี่ยส่วนตัวของพี่เองเนี่ยมีการดู portfolio ของเด็ก มีการช่วยปรับพอร์ต ช่วยเขียนพอร์ต ไม่ว่าเขาจะไปเรียนต่อเขาจะไปสมัครงานก็ทำให้พอร์ตของเขาดี แล้วก็ให้ certificate เขาด้วยบอกว่าเด็กคนนี้ถูก train มาด้วยเนบูล่าได้เข้าคอร์ส4เดือนแล้ว พี่ไม่ได้มองว่าพี่เป็นสถานที่ฝึกงาน แต่พี่มองว่าพี่ให้เขาฝึกงานไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย และส่วนมากพี่แทบจะเสียเปรียบในการรับเด็กฝึกงานเข้ามาทำงาน แต่ว่าเพราะอะไรถึงพี่จะรับเด็กฝึกงานเข้ามาทำงาน พี่เป็นคนภูเก็ตแล้วมันก็ไม่มีสถานที่แบบนี้ที่ว่าคอยสอนเด็กพวกนี้เรื่องของ multimedia design UX UI ทำกราฟิก หรือว่าตัดต่อวิดีโอแบบนี้เขาสามารถเรียนเองได้ แต่เวลาเขาเรียนเองเขาก็จะไม่ค่อยโฟกัสเขาอยากมาเรียนตัวต่อตัว ทำงานจริงมีคนสอนเขาตลอดเวลาเข้าคอร์สทำให้ทุกอย่างเป็น basic ทุกอย่าง และถ้าคนไหนมีแววเขาก็มีโอกาสร่วมทำงานกับผม ตอนนี้มีหลายคนเลยที่เป็นเด็กฝึกงานแล้วหลังจากนั้นก็มาทำงานกับผม แล้วเวลาผมรับเด็กฝึกงานเนี่ยถ้าผมเหลือที่นั่งไว้อยู่ในออฟฟิศผม ผมแทบจะไม่สนใจเลยพี่รับอย่างเดียวเลยพี่ไม่ดูเกรดพี่ไม่ดูอะไรขอแค่อย่างเดียวก็คือ ดูความตั้งใจในการทำงาน ถ้าเขาดูแล้วว่าเอ้ยไม่ค่อยตั้งใจหวังแต่เงิน อยากฝึกงานให้มันผ่านไปพี่ไม่รับพี่ต้องการคนที่ว่ามาถึงแล้วอยากเรียนรู้ skill จริงๆ อยากเอาเปรียบบริษัทพี่ให้ได้ว่าเอ้ยน้องมาที่นี่แล้วน้องเอาเปรียบน้องเอาความรู้ดูดความรู้ไปจากบริษัทพี่พี่อยากให้ทุกคนแบบนั้นเพราะตอนนี้ภูเก็ตขาดเด็กเก่งๆแบบเนี้ยไหลไปอยู่กรุงเทพเกือบทุกคนเลย บางทีเนี่ยโรงแรมเนี่ยบางทีเขาก็มีนโยบาย ไม่รับเด็กปวช หรือปวส จนทำให้เด็กเนี่ยเขาอยากมาฝึกงานกับพี่ทันทีเลยเขาก็มากันเป็นกลุ่ม แล้วก็มาขอร้องพี่เอ้ยขอรับ 6 คนได้ไหมบางทีพี่ก็ต้องรับ 6 คนบางทีพี่ก็ต้องรับ 10 คนแบบเนี้ยแล้วพี่ก็คัดแต่ละคนว่าพี่ไม่ให้ตังค์นะแต่น้องต้องตั้งใจนะไม่นั้นน้องไม่ผ่านฝึกงานนะโอเค เลยทำให้ทุกคนเนี่ยเวลามาฝึกงานกับพี่แล้ว ได้ความรู้กลับไปด้วย ผ่านวิชาฝึกงานด้วย แต่ว่าสิ่งเดียวที่เขาไม่ได้คือเขาไม่ได้เงินแค่นั้นแหละ